สัตว์ตวยาสัาจัสมานัสสัวเกวันธานิพพตทักษ์กิสัญญานสนิทานีรมเนจาพิสาขธรอุกาสัานิธเตสัพพะปะรธรรมกัมีเกมยตังคุณยังสามิาอนุโมติตัพังสามิาตังคุณยังไม่าตังหังสาตสตสาอมมดเ้อ้อ Namo taksan, lupa aku orang aku sama samu taksan, lamau taksan lupa aku orang aku sama samu taksan, lamau taksan lama aku orang aku sama samu taksan, yang

นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต <ahan> انا من تخسرانين อังขัดจามีนังังสารนังขัดฌามีสังขังสระนังขัดามีสังขังสารนังขัดามีุตยพุทธังสระนังขัดจามีุตยมพีพุทธังสารนังขัดามีสตียมตีธรรมังสระนังขัดจามีสุตยมพีธรรมังสารนังขัดจามีสุตียมพีสังขังสระนังขัดฌามีสุตยมพีสังขังสารนังขัดาีมพทธัส Padi yang hibut hamsaran hansak sami Padi yang hibut hamsaran hansak sami Padi yang hibut hamsaran hansak sami Buka salamangkati Tuhan ayub kata, รักมณีสิกขาปัธมสมาธิยามิอีนาธทานารักมณีสิกขาปังมสมาธิยามีนาจารารักมณีสิกขาปังมสมาธิยามิตาเมสุเมตสาจาราเวรักมณีสิกขาปังมสมาธิยามิสาราเวมณีสิกขาทัุเมาติยามิ มูซาบาตาเวรักมณีสิกขาตถาสมมาหิยามิปุระมีรักมชพมาตถานาเวรักมณีสิกขาตถาสมมาหิยามิปุระมีรักมชพมาตถานาเวรักมณีสิกขาตถาสมมาหิยามิปุระมีรักมชพมาตถานาเวรักมณีสิกขาตถาสมมาหิยามิปุระมีรักมชพมาตถานาเวรักมณีสิกขาตถาสมมาหิยามิปุระมีรักมชพมาตถานาเวรักมณีสิกขาตถาสมมาหิยามิปุระมีรักมชพมาตถานาเวรักมณีสิกขาตถาสมมาหิยามิ มาเมตตาธิภาวนาสมาธิญาณปุจิยะนะมัสการ <laughs> <laughs> อานิกิเตระเตจาตะเมธัมมกะทานิเตสีติเต <laughs> Sangka senantiasa melayani ป,าปาัานเทปพักนิมาันตรงข้อใสกระเสือมสีความสุกคอตงมีแกพกกกกุ่คงขา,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 าทำลายเธอสารสุชาติโชว์โชว์โชว์ว์โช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 ร์โชว์โชว์คชว์โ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 ว์โชา์โชวาโชว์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 โชวว์ ผู้เองมีการคดีเพื่อทั้งบุัคลคดีอมทั้งเจ้ากรรมเน็หน้าเรี่นงคดีเม่นี้ผู้ก่า้งหลายภายในมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นเขาภายนอกมีไทยอุปัมบทอุปกาเป็นข้าเจ้าสาซึ่งนอกนามาุทานทนทักผัใยเสยทานทุกที่เป็นไในบวกินย่างหอมเห็นรูใจาายท้งผูกฆ่าายสิรวมมาใส่ตังนั้นขอนเกิดเเจ้าลกที่่าอุสรรที่ีเป็เาอต้งรมนีมาเป็นสี จงเต้นมาอาณาจักรนอนทุกสายหมมีผู้ข้าทั้งหลายเป็นศิลป์ศักด์สิทิ์ไม่มีรานการแต่ชุมนุมแต่ในความศาสนาจึงเลยนอนท่ามาทุกทางติดเปรย์ไพ่ในโลกยิ่งยันของยากเหินทั้งหลายพ่อบัวลูกปลคสุกฤษฎีกาไม้พี่โคในหม่องโคเล็เม่าโคจ่าเมตเต แต่เตต่ดขาแงนั <laughs> ่ง like แ่้าวน้ำหินโขงข้าวไข่มันิกรนั่งแววแต่นัูนนั่งเบ้วานั่งเี้วนัูล่้าเซียมเปรตูเป็นข้าวเจ้าภาพเจ้าซัดข้าซึ่งเลยเนาะก้มาลาซุกทานพ่อทำง้าวนั้งพภอนะอาหารพ่อทงปัจจัยทั้งหลายเรานี้ เมื่อวุฒิแสดวงวิญญาดังนั้นขอเกียริคงร้องเทวาองค์ศักดิ์สิทธิ์กนสกุลลกนี้จงแสดงออกมาเป็นชนิดพินาน้ำอวงวิญญาพ่อเม่ย่าตายายของสาลทัายมานี่งน้ำอวลวิญญาออินรวมวิญญาเมตรวมวิญญานั่นเดชนั่นเแมใวงวิญญา ภาคุกไทยรวมทีรวมรับไปก็มีคุณ่าท qu ั้งหลายซึ <S <S cat cat. ่งกระไรคุทิพุุณคนข้าในเกวิญญาณดางกาผองทั้งทุกทิพุณชมคุท่าในเก่เจ้าตงเน่าเองต่างกันเพราาเทวาอสิญมาเประกานรผ่องทั้งหลายในเพล้อวิญญาณลังงานคุขาของเ่องคงสมณสมุเจ้าพัะเจ้าอ่ทีสิตในสนันที่นี้ เจงาข่าวบุญขาวบุญสนสนิทเป็นหัวเป็นวรวมวิญญาณที่พ่อแม่ผู้ปกครองที่ราไปมาฮักเอาตัวบุตรบุญสนจ้างด้วจ้างานทูกไร้คุกทิดแเนียารุปกาหนขอเดชจากผู้คนูรุทางฮักเก่าจงเป็นประชิตประสาทความมีใจที่ฝาทั้งหลายขอหลักพอทสริอันประเสริฐเกิดนี้แต่ผู้าดสายพวมนี้มิทำให้เป็นจากทกคน ผูเป็นลูกกูเป็นหลานเสนอมาบักรุทานเพื่อทุกทีไนได้โบกงานพ่อแม่ก็ดีจะมีวางแผไปก็มาเอาเช็ดหนักเป็ทั้งหลายมาเอาเรีองี่ปวดปวดปวด satu pangkat มานาเน่มานาเน่มานาเน่คือ นะทําจะเตษันติมณีปุพพิตามรณาตถาปฏิญญานะสังขตัสสิยตินาตถานิธิมะเสนีอาราปะเตษันติมณีปุพพิตามรณาตถาปฏิญญานานิเป็นผู้สังขตัสสิยติมาสุขะได้หลาย <cot> ทำไมบ้านกูก็กินข้าวอยู่เหมือนกันไงก็กินข้าวอยู่คนละอย่างหมดต้องทานให้กินกันกันเออบ้านนี้เนี่ยใครที่จะมาทําอะไรเนี่ยพัฒนาประเทศของชาติของเราเนี่ยก็พอได้กินนะพอได้กินก็มากินแล้วก็สายบางครั้งก็ <laughs>

พอที่จะเกรงว่ายังสังขารอันนี้ของคุณคุณปล่อยนะครับถ้าเด็กเนี่ยมันมีหมาเออดูบ่ดีสิ4คนเนาะนี่แต่เอาไม่ได้ครับ <sång> <sunday> <functions>

อนาคติกาลีคุณท่านอันมูลิสูตรของัวกขน้อยที่ได้ถวายแล้วนี้ขอจ,เจ,จงเป็นปัจจัยจงเป็นผลสำเร็จเชิงความสิ้นไปเทงอาสาหากิเดชเรื่องลงสันดานในอานาคตตามด้วยเถิดนิพพานาะปัจเจโยตุ

ธรรมากันเจวะมาก้าพิษุนัນนมาจาริย์อย่างนั้นา,กกางทกานั้ทีขลักตังอัฐายาอิตายาสุขายามันเจภาความาได้การประสงคສผู้เจริญทั่วขน้อยทั้งหลายอู่เป็นข้าเจ้าสัทธา น,นี่งอาจารย์ทองคูณนั่งอยู่ในาศาสนาพ่อหมอง,อง,อง,องพอเพชรเมท่าเมตเตชนั่งเอกนั่งฮีนั่งดินโองนั่นนนนาไพมานีนั่งเบลนั่งเบลน,น,นั่งพูนนา่าเซียนนั่งเต็ดพออโวยพูดแต่ขลังลาย ขอน้อมถวายซึ่งพันทหารพร้อมทั้งหออัถรรพร้อมทั้งต้นเงินพร้อมทั้งเครื่องบริวาร์พระหลายเหล่านี้ขอน้อมถวายเอพาสงขอพาสงจงหาซึ่งพันทหารพร้อมทั้งหออัถรรพร้อมทั้งต้นเงินพร้อมทั้งเครื่องบริวารปัจจัยสยทาน ทัาหลายเหล่านี้ขวงพวกขน่อยทั้งหลายตูที่ไหลมาบวมเดยวพูดีผู้ที่บ่ไดลมาบวมพอดีพระเดชพระสองฆ์ก็เจริญจงหาสมบัติทา <c oughs> งเกณฑ์บุญค่าทั้งหลายได้น้อมนํำมากวยเป็นทานวันนี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญแก่พวกขน่อยทั้งหลาย นหนวดตาระนั่งเดินเล็บเทือผูุทิดุญกุศลส่วนนี้ขอจงเทพายไจงไปหอดไปถึงภาคภูมิเทวลามาเหสักขาเทวลาอากาสาเทวลาผูเป็นเมตกันกกดีเป็นสักปูกันก็ดีพอมทั้เจ้ากรรมเล็ใหน้าเวทกกดี ส่วนนี้จงไปหอดไปถึงลังที่ทุตประสงค์ที่ผู้ขาทั้งหลายไรพุทธิเทนี้เถิดอีกปัดการนึ่งผู้ขาทั้งหลายขอพุทธิผู้บุญส่วนนนี้ในเกดฑงวิญญาณผู้อุประสาทอาจารย์ผู้เป็นเจ้าวัดว่าหารขอจงมาหัดเอาส่วนบุญกุศล นอมคุ้งขาทั้งหลายทุกต้นทุก,ทกองค์ถืบอีปักกาเน่งคุ้มขาทั้งหลายภูเป็นเขาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสึ่งไลนอมนำมาบัทชูท่าพัตตาอาหารปัดไก่ไสยาข้ทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งตั้งไว้ในซ่องนาที่นีแห่งคุ้งขาทั้งหลาย จึงวิจุดกระจุดผสมจุดอุธิพนให้แกรวมวิญงานของทองหมายนี้ขออุดทิพผ้าเข่าหนึ่งผ้าตนเงินเึ่งตนอัฐาหนึ่งหองให้วงวิญญาณของโทกินขออุดทิพผ้าเข่าหนึ่งผ้าตนเงินหนึ่งตน อัถาหนึ่งงอมในเกลวงวิญญาณของเมตโตะขออุทิศผ้าเขาหนึ่งผ้าจนเงินหนึ่งตนอัถาหนึ่งหอขออุทิศในเกลืองวิญญาณของนั่งเลยขออุทิศผ้าเข่าหนึ่งผ้าจนเงินหนึ่งตนอัถานหนึ่งหอขออุทิศในเกลืวงวิญญาณ ข่าวอุไทยผู้ทีรวงรับไป,ปกีบิรากัหนึ่งคุ้ขาทั้งหลายขออุทีผ้าเขาวเป็นผ้าตนเงินหนึ่งตนอัฐาหนึ่งหอให้เก่เจ้ากรรมและนายเบผู้ที่จอกรรจองเวซึ่งกันเละก,กันนานขอจงมาหาเผาส,ส่วนบุญผู้สนอันคุ้คขาทั้งหลายลาหลายพูตกิดไปนี่เถอ ขอเดชกุศลผลบุญอันให้ข้าจงไปหอดไปถึงผูบอกเรานี่เถิดท่านันี่ไปสุททังนิบ้านังาระมังสุขังนิบ้านาัตะโยหตูสาธูสาธูสาธูอนุโมทธา

我们自己搞的嘞，这没搞，我们那弄。那不打你呢嘛？要怎么？我家那台，哎，我过去就这事儿，那胳膊我挑呢，喏。这得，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  มารั้วีเขาสูพิธีคารวาไกนี้พักพนอยากเนอย่าเกียดเลยนะเขาสูพิทีพุ่งขานั้หลายูเป็นเขาเจ้าภาคเจ้าสถานไมนี้การของพูผู้ซึ่งได้วัดาศาสนาพระองค์พระเจ้านองน่าัดทตกทางของทางพาพานาของทางปัจจัยอุปเายในโลกวิญาณ พ่อและแม่ของผู้ดาาทั้งหลายในงานที่ไร่ห้อสทั้งหลายีองรับไปพ่อจะมาหาจนกุลจนุนายท้ลไรี่เนดี่ยเดพ่นสามคนคนงานท่าสนเป็นที่เป็นที่้อนเล่มาอีกหลายหลาะหับเดี๋ยวนเดียน Hai wajahnya wajib terih kurang yang butuh pagiang haram dari sambar itumakmu nih wajah yang waji Hamil bukankan kamu pagi karena doa ajakan Farat baik sangkor